ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด มีฮอกชายผู้มีฝีมือเพลงดาบเหนือไปกว่าแชงคูดและการยืนยันการมีชีวิตอยู่ของซาโบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด นะครับซึ่งรายละเอียดเยอะมากๆเลยผมพยายามจะอธิบายทุกคนนั้นเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็สนุกสุดๆด้วยสำหรับตอนนี้แต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเป็นเรือเทาสั้นซันนี่นั้นกำลังเดินทางตามล็อกโพสต์นะครับและกำลังห่างจากประเทศวาโนะที่อยู่เบื้องหลังไปเรื่อยๆโดยในตอนนี้หน้าตาของลูฟี่นั้นปูดบวมไปหมดเลยนะครับด้วยการที่ถูกนามินั้นกระทืบเข้าไปนะครับแบบเต็มอัตราและนามินั้นนะครับก็จับลูฟี่ขังไว้ในกรงโดยนามิต่อว่าลูฟี่ใหญ่เลยนี่ลูฟี่นายเนี่ยเกือบพาลูกเรือของนายเนี่ยไปตายหมดแล้วนะพวกเรานั้นเนี่ยก็มีขีดจำกัดของตนเองนะนายอย่าเอาความโง่ของนายเนี่ยพาทุกคนเสี่ยงไปหมดสิส่วนจินเบนั้นขำออกมานะครับและพยายามพูดจาช่วยเหลือลูฟี่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนามิไม่มีใครบาดเจ็บนี่อย่ารุนแรงกับเขาไปหน่อยเลยนามิไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตวาดกลับใส่จินเบเลยในทันทีพวกเราเนี่ยต้องขังเจ้านี่ไว้นะจินเบเล่นเอาจินเบถึงกับตกใจเลยนะครับโดยบ่นในทันทีเลยแหละครับว่านามินั้นน่ะยั่งกับคนมีฮาคิราชันเลยโดยแฟรงกี้นั้นก็พยายามเตือนจินเบแหละครับว่าอย่าไปยุ่งกับนามิตอนที่เธอโกรธเลยและเขาก็ชมเลยแหละว่าเรือซันนี่เนี่ยสุดเจ๋งไปเลยตกมาจากที่สูงขนาดนั้นเนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยละและทันใดนั้นเองนกสื่อสารก็ปรากฏตัวขึ้นและทำการโปรยค่าหัวนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยได้มีข้อความกำกับไว้แหละครับว่าอัปเดตค่าหัวของผู้นำของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางผู้ที่มีสมาชิกสูงถึง ห้าพันหกร้อย คนและมีเหล่าผู้บัญชาการทั้งเก้าของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยภาพแรกนั้นจะเป็นหมอชอปเปอร์ผู้ชื่นชอบสายไหมสถานะสัตว์เลี้ยงประจำกลุ่มหมวกฟางผู้ที่มีค่าหัว หนึ่งพัน เบรีโดยตอนแรกชอปเปอร์ก็ทำหน้าดีใจนะครับค่าหัวขึ้นมาสิบเท่านะครับแต่อีกมุมนึงเขาก็โวยวายแหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยทำไมค่าหัวของฉันเนี่ยมันขึ้นแค่นี้เองแล้วก็มาต่อที่คนต่อไปต้นหนแมวขโมยนามิค่าหัวสามร้อยหกสิบหกล้านเบรีหน้านามินั้นนะครับช็อกมากๆเลยนะครับโดยเธอก็พูดเลยแหละครับว่าหลายร้อยล้านเลยหรือเนี่ยฉันอยากจะได้จริงแล้วก็มาต่อที่คนต่อไปสำหรับนักดนตรีประจำกลุ่มหมวกฟางโซคิงบรูคค่าหัวสามร้อยแปดสิบสามล้านเบรีหน้าของบรูคนั้นค่อนข้างมีความสุขเลยนะครับโดยพูดว่า yo oh yeah แล้วก็มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับช่างซ่อมเรือไซบอร์กแฟรงกี้ค่าหัวสามร้อยเก้าสิบสี่ล้านเบรีโดยหน้าของแฟรงกี้นั้นโมโหมากเลยโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่านี่มันเรื่องตลกอะไรกันเลยเนี่ยซึ่งภาพใบค่าหัวของแฟรงกี้นั้นนะครับเป็นภาพหัวเรือเทาสั้นซันนี่ซะงั้นนะครับแหมมันไปเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วเนี่ยทำไมนะครับค่าหัวของแฟรงกี้นั้นนะครับถึงมีใบหน้านะครับของเรือเทาสั้นซันนี่แทนแล้วก็มาต่อที่คนต่อไปสำหรับนักซุ่มยิงก๊อตอูซบค่าหัวห้าร้อยล้านเบรีโดยหน้าของอูซบนั้นนะครับร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็บ่นในทันที พอเธอได้โปรดอย่าขึ้นค่าหัวของฉันอีกเลย แล้วก็มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับนักโบราณคดีประจำกลุ่มหมวกฟางนะครับอย่างเด็กปีศาจนิโคโรบินค่าหัว เก้าร้อยสามสิบ ล้านเบรีนะครับซึ่งโรบินนั้นนะครับก็ไม่ได้ดูยี่หระอะไรเลยนะครับโดยโรบินนั้นยังยื่นสายไหมให้กับชอปเปอร์ได้กินอยู่ แล้วก็มาต่อที่คนต่อไปสำหรับกุ๊กขาดำซันจิค่าหัว หนึ่งพันสามสิบสอง ล้านเบรีนะครับโดยจะเป็นภาพซันจินั้นนอนลงกับพื้นนะครับแล้วก็โมโหสุดๆเลยนะครับเมื่อไปเทียบค่าหัวของตนเองนะครับกับโซโลและจินเบซึ่งเขานั้นน้อยกว่า ส่วนคนต่อไปสำหรับจินเบคนคุมหางเสือเรือชายชาตรีแห่งท้องทะเลจินเบค่าหัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเบรีนะครับซึ่งจินเบก็สงสัยแหละครับว่าทำไมกันนะครับซันจินั้นถึงลงไปนอนกองกับพื้นแบบนั้นซันจินายเป็นอะไรหรือเปล่า ตัดไปที่คนต่อไปนะครับสำหรับยอดนักดาบนักล่าค่าหัวโจรสลัดโซโลค่าหัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเบรีโดยโซโลก็พูดกับจินเบเลยแหละครับว่าอย่าไปสนใจไอ้เจ้านั่นเลยอย่าไปเสียเวลาเนี่ยกับไอ้พวกเบอร์สี่ของกลุ่มเลยดีกว่า และหน้าต่อไปนะครับจะเป็นภาพที่ฮามากเลยนะก็คือลูฟี่นั้นเนี่ยหน้าบูดหน้าบวมนะครับถูกขังอยู่ในกรงนะครับแล้วก็มีการกำกับไว้แหละครับว่าสี่จักรพรรดิกัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางลูฟี่ค่าหัว สามพัน ล้านเบรีก็จะเป็นลูฟี่นั้นนะครับขอโทษนามินะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าฉันขอโทษปล่อยฉันไปเถอะฉันหิวสุดๆเลย ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับยังเป็นความวุ่นวายนะครับของซันจิกับโซโลที่กำลังทะเลาะกันอยู่นะครับโดยซันจิก็ด่าโซโลในทันทีแกบอกว่าใครเป็นเบอร์สี่ฮะก็เรียกได้ว่าสองคนนี้นะครับก็ fight กันเหมือนเดิมนะครับทะเลาะกันเหมือนเดิมเลยด้วยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับณเกาะคาไรบากินะครับซึ่งจะเป็นอาณาจักรของบากี้ใน New World นะครับโดยในตอนนี้เหล่าบรรดาลูกน้องครอสกิลนั้นนะครับต่างไม่เชื่อสายตาตนเองเลยเลยครับว่าท่านประธานนะครับอย่างบากี้นั้นจะสามารถเอาสองโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่อดีตเจ็ดเทพโจรสลัดอย่างคอกโคไดกับมีฮอคนั้นมาร่วมงานกันได้ แต่ความเป็นจริงนะครับตัดกลับไปนะครับบากี้ในตอนนี้เนี่ยถูกดึงผมอยู่นะครับโดยหน้าตาของเขาบูดบวมไปหมดเลยฟันลงฟันหลอนนะครับและกำลังถูกดาบของมีฮอคนั้นจ่อที่คางอยู่นะครับซึ่งบากี้นั้นร้องไห้อ้อนวอนขอชีวิตนะครับต่อให้เขานั้นต้องเลียเท้าทั้งสองคนเขาก็ยอมนะครับโปรดไว้ชีวิตเขาเถอะนะครับเรียกได้ว่าหน้าตาน่าสงสารสุดๆเลย โดยคอกโคไดโกรธสุดๆนะครับแล้วก็บ่นใส่บากี้ องค์กรครอสกิลเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเป็นเพราะฉันเนี่ยร่วมมือกับเจ้าตาเยียว แต่ทำไมกันผู้คนถึงมองว่าแกเนี่ยเป็นหัวหน้าพวกฉันนะเจ้าบากี้ บากี้ที่กำลังร้องไห้นะครับก็ได้อ้อนวอนขอชีวิต ฉันเนี่ยฉันเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากขอโทษมันไม่ใช่ข้อตกลงหรืออะไรทั้งนั้นล่ะส่วนมีฮอกนั้นนะครับก็เลยพูดสวนกลับมา แกน่ะน่าจะเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์ละมั้งที่ได้กลายเป็นจักรพรรดิและต้องมาร้องไห้คร่ำครวญเพื่อมาขอความเมตตาจากพวกฉัน ถ้าแกน่ะจะมาขอโทษง่ายๆแบบนี้เนี่ยฉันว่าแกเนี่ยยอมตายไปซิดีกว่า โดยคอกโคไดนั้นก็ยังบ่นแหละค่ะว่าคำว่าอายเนี่ยมันยังไม่เพียงพอในการบรรยายความรู้สึกของฉันในตอนนี้หรอก โดยบากี้นั้นก็พยายามนะครับจะร้องขอชีวิตตนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มีฮอกก็พูดสวนกลับไปในทันทีว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถเจรจาได้หรอกโดยในตอนนี้เองนะครับกาดิโน่นะครับหรือนะครับที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ยก็คือมิสเตอร์ทรีนั้นนะครับก็พยายามนะครับพูดจาประจบประแจงคอกโคได โดยบอกแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยรักลอร์ดคอคโคไดสุดๆเลย เขานั้นยินดีจะร่วมงานกับคอคโคไดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พวกเรานั้นห่างหายไปนาน โดยบากี้นั้นนะครับก็เลยพูดกับกาดิโนในทันที บอกว่ากาดิโนน่ะต้องหักหลังคอคโคไดแน่นอน กาดิโนก็เลยบอกเลยแหละครับว่าเขาน่ะไม่เคยเป็นลูกน้องบากี้เลยนะ หรือแม้กระทั่งโบจิคาบิจิ แล้วอาบิด้าก็เห็นว่าบากี้ในตอนนี้เนี่ยคงจะไม่รอดแล้วล่ะ พวกเขานั้นนะครับก็เลยจะกลับไปสวามิภักดิ์นะครับกับคอคโคไดดีกว่านะครับก็คือทิ้งหัวหน้าตนเองนะครับอยู่ดีกินดีเหมือนเดิมดีกว่า และเหตุการณ์ถูกย้อนอดีตกลับไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนการก่อตั้งองค์กร Cross Guild นะครับโดยคอคโคไดนั้นใช้แมลงสื่อสารติดต่อนะครับไปที่มีฮอคโดยมีฮอคก็บ่นให้คอคโคไดฟังแหละครับว่าเขานั้นรู้สึกรำคาญที่พวกทหารเรือนั้นเนี่ยมาก่อกวนที่เกาะของเขาเขาอยากไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ก็เลยคิดว่าจะย้ายออกจากที่นี่ดีกว่าคอคโคไดนะครับก็เลยยื่นข้อเสนอนะครับให้กับมีฮอคนะครับบอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ยการร่วมมือของพวกเราเนี่ยในการร่วมมือเป็นทีมนั้น คงสร้างประโยชน์ให้กับพวกเราทั้งคู่และกองทัพเรือเนี่ยน่าจะปวดหัวพอตัวเลยล่ะถ้าจะมาจัดการพวกเราทั้งสองคนที่แต่งตั้งองค์กร โดยเรานั้นจะตั้งองค์กรองค์กรล่าค่าหัวทหารเรือขึ้นมา ซึ่งแน่นอนนะมีฮอคถึงแม้จะร่วมมือกับคอกโคไดนะครับแต่เขานั้นก็พูดเลยแหละว่าเขานั้นก็ไม่ไว้วางใจใครทั้งสิ้น เหตุการณ์ถูกตัดไปที่อดีตเหมือนกันนะครับโดยบากี้นั้นพยายามที่จะนั่งเรือของตนเองเพื่อจะหลบหนีนะครับทหารเรือที่มาไล่ล่าเขา แต่ปรากฏว่านะครับอยู่ดีๆนะครับเรือของทหารเรือนั้นก็จมหมดเลยนะครับก็คือไม่รู้ถูกใครนั้นทำลาย ซึ่งบากี้ก็โวยวายใหญ่เลยเขางงสุดๆเลยแหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับทำไมกันนะครับถึงเกิดเหตุการณ์พวกนี้ทำไมการเรือของทหารเรือนั้นถึงพังลงไปนะครับต้องมีใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่นอน ซึ่งก็เป็นการเฉลยเลยแหละครับว่าเป็นคอกโคไดนี่แหละเป็นคนคว่ำนะครับเรือของทหารเรือลูกน้องบากี้นั้นตะโกนนะครับด้วยความดีใจใหญ่เลย บอกว่าคอกโคไดนั้นยังจะต้องมาช่วยเหลือนะครับท่านบากี้เลย แต่บากี้นั้นแทนที่เขาจะดีใจที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับเขานั้นนะครับถึงกับตกใจเลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยคอกโคไดนั้นนะครับเป็นเจ้าหนี้เขานะครับเขานั้นต้องคืนเงินทั้งหมดของคอกโคไดไปให้หมดเลยนะครับเขานั้นตกใจนะครับเขานั้นหวาดกลัวยิ่งกว่านะครับพวกทหารเรือมาไล่จับตัวเขาเสียอีกโดยบากี้นะครับที่กำลังถูกตามทวงหนี้อยู่นะครับเขานั้นก็พยายามหาตัวรอดนะครับพยายามหาข้อแก้ตัวต่างๆ เรื่องหนี้ของตนเอง โดยบอกแหละครับว่าธุรกิจบากี้เดลิเวอรี่นั้นเนี่ยมันก็ไปได้สวยอยู่แหละแต่ว่าลูกน้องของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลย เขาจึงต้องใช้เงินในการดูลูกน้องเนี่ยเยอะไปหน่อย โดยบากี้นั้นก็พยายามพูดจาหวานล้อมนะครับโดยบอกเลยแหละครับว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็เคยเป็นเพื่อนเก่ากันนะตอนที่อยู่คุกอิมเพลดาวคอกโคไดจัง แต่คอกโคไดนั้นไม่ได้สนคำเยินยอนะครับของบากี้นะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยมาตามทวงหนี้ที่บากี้นั้นยืมไป เขานั้นต้องการให้จ่ายมาทั้งหมดในตอนนี้ทำมาอย่างนั้นแล้วก็บากี้นั้นต้องรับผิดชอบกับสิ่งสิ่งนี้ เพราะเขานั้นจะนำเงินทุนทั้งหมดเนี่ยเพื่อไปก่อตั้งองค์กรของตนเอง บากี้เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับจึงใช้จังหวะนี้นี่แหละเพื่อเอาตัวรอดนะครับโดยเขาก็พูดเลยแหละครับว่า แล้วทำไมนายเนี่ยไม่เอาฉันเข้าร่วมในการเป็นพันธมิตรไปด้วยล่ะนายสามารถใช้องค์กรของฉันเนี่ยที่มันเริ่มต้นอยู่แล้วเนี่ยในการทำธุรกิจมืดต่างๆมากมายได้เลยนี่และฉันน่ะพร้อมจะทำงานหนักเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อจะใช้หนี้ให้กับนายฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ดูปังดีไม่ใช่เหรอนายสามารถใช้สิ่งทุกอย่างเนี่ยในองค์กรของฉันได้หมดเลยเท่ากับว่านายเนี่ยได้คนเนี่ยไปอยู่ในองค์กรฟรีๆเลยนะเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันนะครับคอกโคไดนั้นเนี่ยก็คือให้ดูนะครับใบขององค์กรครอสกิลนะครับโดยบ่นเลยแหละครับว่าทำไมเนี่ยภาพของนายเนี่ยมันดูเด่นซะเหลือเกินย่างกับนายเนี่ยเป็นหัวหน้าขององค์กรนี้โดยบากี้ก็พยายามแก้ตัวแหละครับว่าเขานั้นไม่ได้ตั้งใจนะครับให้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับโดยคอกโคไดก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนายก็อธิบายมาสิว่าทำไมเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้ล่ะทางด้านของบากี้นั้นนะครับก็พยายามพูดแหละครับว่ามันน่าจะเป็นฝีมือลูกน้องของเขานะครับที่รักเขามากเกินไปเขาก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันที่เห็นใบขององค์กรนี้ครั้งแรกเหตุการณ์จึงถูกตัดไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่นะครับของกองทัพเรือนะครับโดยในตอนนี้แบรนด์นิวนั้นนัดประชุมเร่งด่วนแบรนด์นิวนะครับพูดถึงเรื่องบากี้นะครับบอกว่าบากี้เนี่ยไม่ใช่แค่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์แหกคุกเอ็มเพลดาวเท่านั้นเขายังเป็นอดีตสมาชิกของราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์อีกแถมยังเป็นโจรสลัดที่เคยเป็นคู่ปรับกับผมแดงแห่งจักรพรรดิอีกด้วยแบรนด์นิวยังพูดอีกแหละครับว่าความสามารถพิเศษของบากี้นั้นทำให้คอกโคไดเนี่ยต้องมาเข้าร่วมกับเขาและตอนนี้เนี่ยตอนที่ระบบเจ็ดเทพโจรสลัดถูกทิ้งไปและอีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือเราได้รับการยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างคอกโคไดกับมีฮอคโดยทำการแอบฟังการสนทนาของพวกเขาอยู่การเคลื่อนไหวล่าทหารเรือในตอนนี้เนี่ยได้ดึงดูดบุคคลอันตรายจากโลกใต้ดินเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นองค์กรครอสกิลนับได้ว่าเป็นองค์กรที่อันตรายขนาดใหญ่สำหรับพวกเราแล้วในตอนนี้แล้วก็มีการอัปเดตนะครับค่าหัวของทั้งสามคนนะครับเป็นใบค่าหัวนะครับโดยคนแรกนั้นเซอร์คอกโคไดอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียผู้ที่เต็มไปด้วยสติปัญญาความเป็นผู้นำบวกคุณสมบัติอันพิเศษของเขาค่าหัวของเขาในตอนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านเบรีแล้วก็มาต่อที่คนต่อไปชายตาเหี่ยวจุลคิวมีฮอคอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเขานั้นเป็นนักดาบที่มีความสามารถเชิงดาบเหนือไปกว่าจักรพรรดิผมแดงเสียอีกนี่แหละเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกของพวกเราอย่างค่าหัว สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านเบรีและยิ่งคนนี้เนี่ยคนสำคัญสุดๆเลยบากี้ตัวตลกพันเรียวนอกจากที่จะบอกไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าเขานั้นมีความสามารถทำให้คอกโคไดและมีฮอคนั้นเชื่อฟังในคำพูดของเขาค่าหัวของเขานั้น สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านเบรีเขานั้นได้รับการยอมรับว่าเป็นจักรพรรดิคนใหม่ร่วมกับเจ้าลูฟี่หมวกฟางรัฐบาลโลกจึงมองว่าเขานั้นเป็นตัวอันตรายที่พวกเรานั้นต้องระวังขั้นสุดตัดไปที่เหตุการณ์ปัจจุบันนะครับที่คอกโคไดบากี้แล้วก็มีฮอคนะครับโดยมีฮอคก็เลยพูดเลยแหละครับว่าไหนๆก็เกิดเรื่องแบบนี้แล้วเรานั้นเนี่ยสามารถใช้เจ้าบากี้เนี่ยดึงความสนใจได้นะและพวกเราทั้งสองคนเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำได้ภายใต้เงาของไอ้เจ้าบากี้ยังไงล่ะคอกโคไดนะครับเมื่อได้ฟังแบบนั้นนะครับรู้สึกว่าจะเห็นด้วยนะครับกับคำพูดนะครับของมีฮอคแล้วหลังจากนั้นนะครับเจ้าบากี้ก็เตะท่าใหญ่เลยนะครับพี่แกนั้นออกไปที่ระเบียงนะครับโดยมีคอกโคไดกับมีฮอคนั้นยืนประกบข้างนะครับเปรียบเสมือนเป็นมือขวามือซ้ายของตนเอง แล้วก็เป็นการพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องพันธมิตรใหม่โดยบากี้ก็พูดเลยแหละครับว่าเพื่อเตรียมพร้อมสู่ยุคสมัยใหม่พวกเรานั้นได้สร้างองค์กรคอสกิลขึ้นมานี่คือเหล่าผู้บัญชาการของเขาคอกโคไดและมีฮอคนั้นมองไปอย่างลูกน้องนะครับที่ตะโกนเรียกชื่อพวกเขานะครับด้วยสีหน้านะครับที่ค่อนข้างจริงจังบากี้นั้นร้องไห้ออกมานะครับก็คือไม่ได้แบบดีใจนะร้องไห้นะครับที่ต้องมาทำตัวอะไรแบบนี้นะครับส่วนลูกน้องคิดว่าบากี้นั้นนะคงดีใจสุดๆเลยก็เลยร้องไห้นะครับปลาบปลื้มขนาดนี้และเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่นะครับอาณาจักรคาราบักกะนะครับหรือว่าเกาะกระเทยนะครับโดยในตอนนี้เหล่าหัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับก็ได้กลับมาจากริเวอรี่นะครับด้วยความปลอดภัยนะครับขาดแค่ซาโบเท่านั้นที่ไม่ได้มาด้วยแต่พวกเขานะครับบอกโคล่าแหละครับว่ายังไงซาโบเนี่ยก็สบายดีโดยคาราสึนะครับที่เป็นอีกาเนี่ยก็บอกแหละครับว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยหลังจากที่แยกกันมันคืออย่างไรโดยคาราสึก็เชื่อมั่นแหละครับในตัวของซาโบส่วนโคอาร่านั้นนะครับก็มาหาดราก้อนโดยบอกว่าซาโบเนี่ยฆ่าราชาคอบราจริงๆหรือเปล่าซึ่งดราก้อนก็บอกเลยแหละครับว่าถ้าหากเป็นเรื่องจริงนะครับเขานั้นจะไม่อภัยกับซาโบแน่นอนไม่ว่าซาโบจะมีเหตุผลใดๆก็ตามนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยคูมะนะครับก็อยู่ต่อหน้าดราก้อนดราก้อนนะครับก็เลยถามคูมะแหละครับว่านี่คูมะบอกฉันมามันเกิดอะไรขึ้นนายเห็นอะไรเข้าคูมะนั้นนะครับก็ยังเหมือนกับว่าเป็นทาสอยู่นะครับก็ยังพูดแหละครับว่าตามปรารถนาครับนายท่านซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับคูมะนั้นเนี่ยโอ้โหก็ยังอาการหนักอยู่เลยนะและทันใดนั้นเองนะครับอยู่ๆแมลงสื่อสารนะครับก็ดังขึ้นนะครับโดยเป็นศูนย์บัญชาการทหารเรือนั้นแทรกแซงสายเข้ามาที่อาณาจักรคามาบักขะนะครับบอกว่าอาจจะเป็นจักรพรรดิเพลิงก็เป็นไปได้นะพวกเขานะครับก็เลยเริ่มทำการบันทึกเสียงนะครับโดยโคอาล่านั้นรับสายโคอาล่านะครับก็เลยถามแหละครับว่าเงียบด้วยค่ะสวัสดีนี่คือโคอาล่าปลายสายนั้นนะครับก็คือซาโบนะครับโดยซาโบก็บอกว่าฉันเองไงซาโบแล้วก็เป็นการจบตอนไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนนี้แล้วก็สัปดาห์หน้างดนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าข้อมูลนั้นจัดแน่นจัดเต็มจริงๆเลยนะโอ้โหถ้าใครเป็น เอฟ ซี เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ฟินสุดๆเลยก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะครับรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะครับคำปงคำแปลถือว่าเยอะเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะชื่นชอบสำหรับวันนี้นะก็คงต้องขอตัวไปแล้วและเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ